เมื่อกี้พูดถึงไหนนะคะ อีกสี่เดือนจะสั่งมาจะมาสั่งจะสั่งมาอีกสี่เดือนค่ะจะสั่งมาอะไรวะ โอ้ยอีเจ๊จะสวยวันนี้ต้องรอสี่เดือนข้างหน้าอีกเออ ถึงโซนเวียดนาม ถึงตราดถึงโซนเวียดนาม พ่อไปทำตามา <laughs> เอาอีเจ๊กูพูดตั้งนานแล้วมึงเพิ่งเก็ตเหรอ <laughs> ไอตัวพ่อที่เข้าคุกอะไปทำตามาไง เอากูพูดไปตั้งนานแล้วอีเจ๊มึงเพิ่งเก็ตได้เหรอ <laughs> เอาเจ๊หมวยอีจอยมึงไปทำอะไรมาเนี่ยไปนั่งขี้อยู่เหรอ โอ้เพิ่งเก็ตเหรอเขาพูดไปตั้งนานแล้ว อืม ถึงตราดโอเคฉันกำลังจะบอกว่าฉันจะบอกพี่น้องประชาชนชาวตราดนะฉันจะบอกพวกเธอให้ฟังให้ดีๆนะ ฟังให้ดีๆนะ การที่เราเห็นใครก็ตามแต่ นะไม่เคารพ สถาบันสำคัญของชาติไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คุณอย่าเลือกมาเป็นผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ฉันไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่ง แต่ฉันหมายถึงว่าในอนาคตอันข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดก็ตามแต่โดยเฉพาะจังหวัดตราดทำไมรู้ไหม จังหวัดตราดเนี่ยปกติมันจะต้องเป็นเขมร จังหวัดตราดเนี่ยถ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ไม่รักษาเอาไว้คุณต้องเป็นเขมร คุณจะต้องเป็นคุณจะต้องถูกตัดไปเหมือนกับจังหวัดศรีโสพล พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เพียงเพื่อที่จะรักษาจังหวัดตราดและน่านทะเลของเราเอาไว้ จังหวัดตราดจังหวัดเล็กๆยาวมาประชากรก็น้อยจังหวัดก็เล็กๆแต่ท่านเนี่ยทรงรักษาจังหวัดตราดเอาไว้เพื่อที่รักษาหน้าทะเลของเราเอาไว้หน้าทะเลตรงเกาะกูดหน้าทะเลตรงจุดอ่าวไทยนั่นน่ะ เพื่อรักษาเอาไว้ จึงต้องแยกแลกกับศรีโสพล และพระตะบอง สามจังหวัดที่เราถูกเฉือนออกไปซึ่งจังหวัดเหล่านั้นพูดภาษาส่วยเหมือนกับโคราชซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นคนไทยเขาเป็นคนโคราช แต่เราต้องตัดเขาออกไปเพื่อให้ฝรั่งเศสมันเอาไป เพื่อที่จะรักษาประชาชนและรักษาดินแดนจังหวัดตราดเอาไว้ นี่คือประวัติศาสตร์และข้อเท็จจริง นั่นคือการเสียดินแดนครั้งที่สิบสี่ของเราคือเสียโสพลพระตะบอง ตรงปอยเป็ดอะไรพวกนั้นนะของเราทั้งนั้นแหละเมื่อก่อนน่ะทำไมมันชื่อปอยเป็ดปอยเป็ดไม่ใช่ภาษาฝรั่งไม่ใช่ภาษา เวียดเอ้ยไม่ใช่ภาษาเอ่อกัมพูชา ปอยเป็ดเมื่อก่อนมันชื่อปากเป็ด แต่ว่าพวกฝรั่งเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยมันมาอยู่แถวนั้นมันก็ไปออกปลายเป็ดปากเป็ดปลายมันออกปากเป็ดไม่ได้ พวกฝรั่งอ่ะมันฝรั่งฝรั่งเศสมันออกปากเป็ดไม่ได้มันก็เลยออกปลายเป็ดปลายเป็ดปลายเป็ดมันออกปากมันก็เลยออกปลายเป็ดในที่สุดก็เลยกลายเป็นปอยเป็ด รัชกาลที่ห้าใช่ใช่ค่ะ ในสมัยนั้นประวัติศาสตร์บันทึกเลยพระองค์ท่านทรงเสียพระทัยอย่างหนักมากที่ต้องเฉือนแผ่นดินให้กับฝรั่งเศส ท่านเสียพระทัยอย่างหนักมากและแต่ ท่านก็รักษาจังหวัดตราดเอาไว้ ดิฉันจึงรู้สึกเสียใจทุกครั้งเวลาพูดถึงแม่ทัพนายกองอลองตองแต่ง ตรงจังหวัดตราดอำเภอเมืองด้วยซ้ำ ตรงท่าเส้นอะไรพวกนั้น ที่มีเขมรกับทุนจีนทุนเทาทหารจีนทหารเทาไทยเทาทุนเทาใจจะอีพวกสารพัดเทาทั้งหลายอ่ะ สร้างคาสิโนค่อมหัวกระบาลประชาชนตรงจุดนั้นแล้วเสือก สร้างถนนจากประเทศไทยตัดแม่งตรงดิ่งไปหาคาสิโนเนี่ย ไม่ว่าใครจะเป็นคนทำก็ตามแต่ไม่ว่ามึงจะลงทุนขนาดไหนก็ตามแต่ กองทัพเรือต้องทุบทิ้ง ผู้บัญชาการทหารเรือต้องทุบทิ้ง ถ้าไม่ทุบทิ้ง มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์อันอัปยศว่าเราเสียดินแดน มันเป็นสัญลักษณ์อันอัปยศว่ากาสิโนมาสร้าง โดยที่เอาดินแดนเราไปและต่อไปในอนาคตเมื่อผู้บัญชาการทหารรงทหารเรือทหารอะไรต่างๆทัพบกเรืออากาศต่างๆพวกคุณแก่จนเดินไม่ไหวแล้วตรงจุดนั้นมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่กัมพูชามันสามารถในการที่จะอ้างเหมือนบ้านหนองจานได้อ้างเหมือนกับบ้าน หนองหญ้าแก้วได้ ประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ง่ายๆตื้นๆแบบนี้ไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือเลยไม่เห็นจำเป็นจะต้องเป็นผู้บัญชาการทหารบกเลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศอาหารอะไรเลยประชาชนธรรมดาเขาก็รู้ ว่าเรื่องดินแดนแว่นแคว้นคือเรื่องสำคัญเรื่องยุทธศาสตร์มันคือเรื่องที่จะต้องยึดเอาไว้ไม่ใช่ปล่อยให้เขามาลาดตะวงลาดตะเวนค่อมหัวกระบาลเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวจังหวัดตราดถ้าเกิดมีชีวิตกันอยู่เนี่ย พวกท่านควรจะลุกขึ้นมาแล้วก็ประท้วง บอกเล่าเก้าสิบเหมือนกับชาวสระแก้วเหมือนกับชาวหนองจันหนองยาแก้วที่เขาลุกขึ้นมาทำและจังหวัดตราดทำอะไรอยู่เนี่ย ทำอะไรกันอยู่ในจังหวัดตราดที่ ทำอะไรกันอยู่ ท่านเจอพี่น้องจังพี่น้องจังหวัดตราดทำอะไรกันอยู่ ถ้าวันนี้นะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านี่นะไม่รักษาจังหวัดตราดเอาไว้ แต่ไปรักษาจังหวัดศรีโสพลเอาไว้จังหวัดพระตะบองเอาไว้พวกคุณนั่นแหละเป็นเขมร ประชาชนชาวจังหวัดตราดนั่นแหละคุณจะไม่ใช่เป็นคนไทยคุณคือเขมร แต่วันนี้เนี่ย พวกท่านทุกคนเป็นคนไทย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ารักษาจังหวัดตราดเอาไว้เพื่อให้ได้น่านน้ำทะเล การได้น่านน้ำทะเลตรงอ่าวไทยน่านน้ำตรงเกาะกูดน่านน้ำตรงจังหวัดตราดมันมีความหมายอะไร มันมีความหมายสิความหมายที่ทำให้เราต้องมีปัญหากับเขมรตอนนี้นั่นก็คือว่าน่านน้ำตรงนั้น แม้ไม่มีวิทยาการอะไรจะไปเจาะเกาะอะไรต่างๆแต่ปรากฏวิสัยทัศน์อันยาวไกลของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า บูรพกษัตริย์ ท่านรักษาเอาไว้ให้ ไม่ใช่นักการเมืองคนใดรักษา นั่นก็คือ ท่านทรงทราบได้อย่างไรท่านช่างมีวิสัยทัศน์อันยาวไกลรักษาดินแดนตรงจุดนั้นไว้และนั่นคือก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในอ่าวไทยอยู่ที่นั่นและยังไม่ได้ขุดเจาะ ไอ้ก๊าซธรรมชาติที่เชฟรอนมันมาสัมปทานทีละสี่สิบปีทีละสี่สิบปีไปสมัยก่อนๆนั้นมันครบรอบสัมปทานไปครบรอบสัมปทานไปมันไปเจาะอยู่อีกจุดหนึ่งแต่จุดที่มันยังไม่ได้เจาะคือจุดนี้แล้วพอปัจจุบันโลกมันมีเทคโนโลยีมีดาวธงดาวแถบอะไรต่างๆดาวเทียมค่อมหัวกระบาลเราแล้วมันก็ส่องส่องวิทยาการของดาวเทียมประเทศอเมริกามันชัด มันก็เลยส่องแล้วก็มันเจอ มันก็เลย ไปเช็คว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นดินแดนใคร และมันก็เข้าใจ ว่าโดว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นครึ่งครึ่งของประเทศกัมพูชากับประเทศไทยมันก็เลยไปเตรียมกับกัมพูชาและมันก็มาเตรียมกับประเทศไทย และมันเตรียมกับประเทศไทยโดยผ่านใครฉันก็ขี้เกียจจะสาธยายเพราะแต่ละคนก็ใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นเดินเป็นเศรษฐีอลังตังแหน่งกันทั้งนั้นอ่ะ เดินเป็นเศรษฐีค่อมหัวกระบาลนักการเมืองกันอยู่ทั้งนั้นอ่ะอีแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวก็ไปตีกอล์ฟกันที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ไปตีกบกันที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ขึ้นไปศาลาที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ไปที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ไปโรงแรมที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ไปร้องเพลงที่เขาใหญ่กันอ่ะอีพวกที่อีพวกตีกอล์ฟเขาใหญ่อีกวนตีกอล์ฟเขาใหญ่ทั้งหลายอ่ะ และเมื่อมีเรื่อง คนที่รู้ดีเรื่องนี้คือไอ้ฮุนเซน มันก็เลยทำ เอ็ม โอ ยู ปีสี่สี่ กับทักษิณชินวัตร ในวันนั้นเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เคยออกสคสเป็นแผนที่ ซึ่งท่านเขียนสคสที่เป็นแผนที่ คนก็ไม่สามารถที่จะตีความได้เพราะว่าอัจฉริยะไม่ถึง จึงรู้เพียงแค่ว่าท่านส่งสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งแต่สมัยนั้นฉันอายุประมาณแค่ยี่สิบนิดๆฉันไม่รู้เรื่อง ยี่สิบเอ็ดฉันไม่ค่อยเข้าใจฉันเป็นนักข่าว หลังจากปีสี่สี่ในหลวงรัชกาลที่เก้าออกสคสเป็นแผนที่ แล้วแผนที่ประเทศไทยเนี่ย ก็เขียนชัดเลยว่า ขึงตึงตั้งแต่อานช้างอานม้าเนี่ยยาวไปจนถึงเกาะกูดแล้วก็คล่อมไปตรงทะเลตรงจุดนั้นทั้งหมดเลยยาวไปจนถึงเกาะกงอ่ะ นั่นคือประเทศไทย นั่นคือประเทศไทย แผนที่นั้นทุกคนสามารถที่จะไปย้อนดู digital footprint ได้ แผนที่ <coughs> ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานเป็นสคสปีใหม่ปีอะไรแผนที่ประเทศไทย ท่านทรงเขียนแต่เราตอนนั้นเนี่ย ฉันอายุน้อยส่วนคนแก่สมัยนั้นก็ไม่ได้มีใครที่ตีข่าวเรื่องนี้เท่าไหร่ ฉันถึงบอกไง ว่าเราอายุเท่าไหร่เราก็จงอย่าแก่ สมองเนี่ยอย่าฟอ นะมีโกโก้ก็กินโกโก้มีอะไรบำรุงสมองก็กินบำรุงสมองไปเพราะสมองเท่านั้นที่จะทำให้ เรายังสามารถในการที่จะพูดอะไรแล้วก็รักษาและก็นำเสนออะไรได้ แต่ขณะเดียวกันหลังจาก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ตอนสมัยนั้นนักการเมืองเนี่ยตามทักษิณแซ่อวยหมดวันนั้นทักษิณคือพระเจ้า ปีสี่สี่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีมันคือพระเจ้าของประเทศไทยประชาชนแม่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้ชูทักษิณจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญสมัยนั้นเนี่ยตัดสินคดีซุกหุ้นออกมาแบบแปลกๆ แล้วก็เป็นตราบาปมาจนวันนี้ และ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ นั่น มันจะสอดรับหรือสอดคล้องกับ เอ็ม โอ ยู สี่สาม หรือไม่อย่างไรอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า เอ็ม โอ ยู สองฉบับนั้นมันแปลกๆมันเป็นไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน ก็คุณอนุทินใช่ไหมพรรคภูมิใจไทยใช่หรือเปล่าที่วันก่อนรับหนังสือหน้าสภาผู้แทนราษฎรก่อนจะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีบอกมึงจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ พอมาถึงเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐบาล เอ็ม โอ ยู เป็นสิ่งที่จะต้องเข้าไปสู่การพิจารณาและจะนำไปให้ประชาชนตัดสินใจตอนเลือกตั้งเอ้า เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ประชาชนจะอ่านแตกได้ยังไงกันมันเป็นเรื่องความรับผิดชอบของครม.ของรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีถ้าคุณเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่เคยเข้าสภาเรื่องนี้มันไม่เคยเข้า ให้ประชาชนได้เห็นมาก่อนสภาเป็นผู้แทนประชาชนเมื่อสภาไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรแปลว่าเข้าครม.แล้วก็ยกเลิกได้เลย เรื่องกล้าหาญกล้าหาญทำไมไม่รู้จักทำ ไอ้เรื่องที่ไม่ที่ไอ้เรื่องที่ทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่กล้าหาญทั้งสิ้นไอ้เรื่องกล้าหาญกล้าหาญแบบนี้ทำไมไม่รู้จักทำ เราเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐบาลที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องกัมพูชา ประชาชนคาดหวังกับเรื่องการแก้ไขปัญหาอธิปไตยมากที่สุดประชาชนไม่ได้คาดหวังให้คุณมานั่งแก้ไขปัญหาปากท้อง ทุกวันนี้ปากท้องประชาชนแปดจังหวัดคุณยังแก้ไม่ได้เลย จ่ายเงินเยียวยาให้ประชาชนจ่ายแค่ห้าพันจ่ายแค่สองพันยังจะพอยาไส้อะไรกับประชาชนเขาล่ะ ขนาดประชาชนชาวบุรีรัมย์ยังด่าครม.ที่บุรีรัมย์เลยขนาดประชาชนชาวศรีสะเกษชาวสุรินทร์ยังด่า บรรดารัฐมนตรีที่ลงจังหวัดศรีสะเกษลงจังหวัดสุรินทร์เลย ทำไมล่ะก็คุณเนี่ยขนอพยพขนย้ายเข้ามา กี่เดือนเข้าไปแล้ว สองเดือนเข้าไปแล้วสองเดือนกว่าเข้าไปแล้วคุณให้เงินเขาห้าพันคุณให้เงินเขาสองพัน ถามว่าให้เอาไปทำอะไรซื้อเมี่ยงกินเหรอ คุณลองคิดที่สมองอ่ะคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีคุณลองคิดสิว่าเงินสองพันใช้ทำอะไรได้ เงินห้าพันใช้ทำอะไรได้ คุณลองคิดสิ และประชาชนเนี่ยในพื้นที่แปดจังหวัดนั้นน่ะ ถ้าเขาจำเป็นต้องอพยพขนย้ายอ่ะ มันไม่ใช่ประชาชนทั้งประเทศมันเป็นประชาชนจำนวนหนึ่งเท่านั้น คุณไม่ให้เขาไปล่ะครม.อนุมัติทีเดียว สามหมื่นสี่หมื่นสองหมื่นขึ้นไปมึงก็ให้เขาไปสิครัวเรือนละ หรือว่าคนละ คนละหมื่นคนละสองหมื่นให้เขาไปสิ ที่ถนนพระรามสองซ่อมแรมซ่องอีบอ่ะบริษัทอะไรสองสามบริษัทคอลแลบกันนั่นน่ะคุณก็จ่ายงบไปจ่ายงบไปจ่ายงบไปถมจนไม่เต็มทุกวันนี้ ใช่ไหมล่ะที่ก่อสร้างสภาเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวฝนรั่ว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 อีกแล้วสร้างไม่เสร็จเสร็จปุ๊บต่ออายุการก่อสร้างแล้วก็ถมเงินไปถมเงินไปขยายอายุขยายเวลาขยายงบประมาณถมถมเรายังถมได้เลย แต่ว่าทำไมอ่ะประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดบุรีรัมย์แท้ๆด้วยนะ สระแก้วอย่างเงี้ย จังหวัดต่างๆเหล่านี้ที่เขาอยู่ในเขตอัยการศึกอ่ะมันไม่กี่อำเภอเลย ไม่ใช่ประชาชนทั้งจังหวัดด้วย ทำไมคุณ มาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณไม่ใช้อำนาจให้มัน ตรงปกตรงสเปคแล้วใช้อำนาจให้มันตรงกับอำนาจของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอ่ะ คุณก็อนุมัติงบประมาณไปสิแล้วงบประมาณไม่ใช่ของพ่อพ่อโคตรแม่คุณด้วยรัฐมนตรีทั้งหลายงบประมาณไม่ใช่เงินคุณงบประมาณเป็นเงินภาษีประชาชน ใช้ให้มันเกิดประโยชน์และถูกต้องและการที่ใช้งบประมาณกับพื้นที่ชายแดนนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยไม่ว่าอะไรด้วย งบประมาณจัดการเกี่ยวกับดินแดน อนุมัติแปดร้อยล้าน ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจรัฐบาลไม่รู้สึกอายบ้างเหรอคะว่าอนุมัติงบประมาณให้กับกองทัพต่างๆรวมกันทั้งหมดเนี่ย ใช้แค่แปดร้อยล้านน่ะอายบ้างไหม อายบ้างไหม อายบ้างหรือเปล่า เรื่องอธิปไตยเรื่องดินแดนเรื่องแว่นแคว้นเรื่องทหารเรื่องประชาชนอนุมัติงบประมาณแปดร้อยล้าน อายไหมคะท่าน ดิฉันถามนิดเดียวว่าพวกท่านเนี่ยเสนาบดีรัฐมนตรีรัฐมนตรีนั่งอยู่ในครม.หน้าตางานกันทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วยอายไหม อายไหมถามจริงๆ ท่านรู้ไหม ยุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงเนี่ยประเทศกำลังอยู่ในภาวะสงครามแต่ครม.อนุทินชาญวีรกุลอนุมัติงบประมาณแปดร้อยล้าน เพื่อจัดการปัญหาเกี่ยวกับชายแดนให้ทหารได้ใช้เงินแปดร้อยล้าน ประเทศกัมพูชาเนี่ย นะมันได้ยินคำว่าแปดร้อยล้านมันนั่งหัวเราะงอหงายเลยนะนั่งกงยาดองแล้วหัวเราะใส่หน้าเลยถ้าเกิดเจอหัวนายกรัฐมนตรีมันอาจจะถุยน้ำลายใส่ก็ได้นะเพราะว่าไอ้ฮุนเซนมันเป็นคนที่ซกมกอยู่แล้วไง คือมันดูถูกดูแคลนเอาเลยแหละว่าประเทศไทยแม่งจะรบกับกูอนุมัติเงินแปดร้อยล้าน มันหัวเราะงอหงายเลย มันประเมินทหารไทยเราต่ำเลย มันประเมินศักยภาพกองทัพเราอย่างต่ำเลย เออ เมื่ออนุมัติแปดร้อยล้านทำไมกลัวชนะเขมรเหรอ กลัวชนะเขมรแล้วไง ขณะเดียวกัน พอบรรดาภาคประชาชนอะไรต่างๆเขามีเงินบริจาค จะไปทำนู่นจะไปทำนี่จะไปทำนี่เสือกไปเบรกเขาบอกว่าอย่าทำเลยงบประมาณหลวงมีเดี๋ยวรัฐบาลจะขายหน้าเอาอีนี่ แทนที่จะระดมความสามัคคีจากประชาชน มีสักกี่ครั้งล่ะที่ประชาชนจะสามัคคีกัน ในการที่จะรักษาอธิปไตยรักษาดินแดนได้ขนาดนี้มันมีสักกี่ครั้ง มันมีสักกี่ปีแล้วที่เราจะทะเลาะกับเขมรแบบนี้มันมีสักกี่ครั้งที่เขมรมันจะมาตีหัวเข้าบ้านเราแบบนี้มันมีสักกี่ครั้ง มันก็มีครั้งนี้แหละถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ได้มันก็ตีวัดพระแก้วเราแล้ว แล้วเป็นอะไรกันมากไหมน่ะ ประชาชนเขารำคาญความเป็นนักการเมืองคุณก็ทำตัวเป็นนักการเมืองกลางกันอยู่นั่นแหละ เป็นอะไรกันมากไหม ปัญหาอยู่ที่ตะเข็บชายแดน เรียง priority สำคัญก็คือเรื่องที่หนึ่งการแก้ปัญหาชายแดนความมั่นคงสำคัญที่สุด เรื่องที่สองคือเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ หาใช่เรื่องการหาเสียงทางการเมืองไม่หาใช่เรื่องของการตะเวนไปตามเขตผู้สมัครสสใหม่ไม่หาใช่การที่ไปเปิดตัวสสใหม่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้โดยระดมผู้ว่าราชการจังหวัดมานั่งซูฮกจกกระเปดไม่ไม่ใช่ ภารกิจหลักของรัฐบาลชุดนี้คือแก้ปัญหาเขมรให้ได้ และจะแก้ได้กี่โมง วันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นขลาเป็นอะไร คุณเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ คุณเป็นอะไรคุณเป็น เบอร์หนึ่งสูงสุดของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ประเทศคุณเป็นอะไรคุณเป็นนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจสูงสุดของการบริหารรัฐาธิปัตย์ คุณไม่ได้ผัวอีเพชรคุณไม่ใช่ผัวเจ๊จ๋าอย่างเดียว คุณไม่ใช่ผัวเจ๊จ๋าอย่างเดียวเดินอีลองตองแต่งอยู่นั่นแหละ คุณจะต้องเป็นยังไงล่ะนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี จะต้องวอรูมกันหรือจะต้องวอรูมกับกองทัพที่กองบัญชาการ ตรงตะเข็บชายแดนเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการแก้ไขปัญหาชายแดน เพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้นมันเป็น unity เป็นเอกภาพ นายกรัฐมนตรีควรอย่างยิ่งในการที่จะ สุมหัวประชุมกันกับผู้บัญชาการเหล่าทัพบ่อยๆภาพเหล่านั้นเนี่ยจะต้องให้เห็นบ่อยๆไม่ใช่ให้เห็นว่าปัญหาทางกัมพูชาเป็นเรื่องของการจอมพลังเป็นเรื่องของเจ๊เอ๋ อารมณ์ชงเจ๊งกันไปอารมณ์ชงเจ๊งกันมาเดี๋ยวฉายหนังเดี๋ยวเปิดเสียงหมาหอนอารมณ์ชงเจ๊งอารมณ์ชงเจ๊ง มันไม่ใช่ ใช่ไหม อ้าวอีสันขวานนี่ก็เดี๋ยวตบกระบาลกิ้งเลย ไอ้ที่กูพูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่การด่าเหรออีสันขวานอีควายมึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง กูอุตส่าห์แปลงภาษาด็อกเตอร์ให้เป็นภาษาคนอีนี่กูจะต้องแปลงภาษาคนให้เป็นภาษาควายอีกกูพูดขนาดนี้ยังไม่รู้เรื่องยังมานั่งแซะอีกเอาอีสันขวานนี่เหรอ มาแหกปากอยู่ตรงนี้มันจะรู้เรื่องเหรือก็มึงก็ยังรู้เรื่องนี่ไง กูแหกปากอยู่ตรงนี้เนี่ยมันหนักหัวกระบาลโคตรพ่อมึงแล้วไงแล้วกูแหกปากอยู่ตรงนี้เนี่ยมึงไม่รู้เรื่องตรงไหน ขนาดมึงเป็นเหี้ยใครก็ไม่รู้มึงยังมารู้เรื่องเลยแล้วมึงคิดว่าเนี่ย การแหกปากอยู่ตรงนี้มันจะไม่รู้เรื่องตรงใดอีห่ามันก็เป็นมีมขึ้นไปได้นั่นแหละอีควายอีสังขวานอีง่าว อีห่า แหกปากพ่อมึงเหรอ หนักหัวกระบาลแม่มึงแล้วไง อี